สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องไก่พาม่วนพาเพลินครับ ตอนนี้ก็มาดูเจ้าสองตัวครับ น้องบราวนี่กับเจ้าหลงครับ ตื่นเช้ามาก็หยอกกันอีกแล้วครับ กิจวัตรประจำวัน เอา แผลก็กำลังหายดีครับ แต่ก็มีเลือดซึม มีอะไรซึมออกมาอยู่นะครับ อย่าเฮ็ดน้องแฮง หลง อย่าเฮ็ดน้องแฮง เอาวิ่งหนีแล้ว อย่า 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 อย่ากัดน้องแรง อย่ากัดแรง อย่าทำน้องแรง อย่าทำน้องแรง ก็แข็งแรงดีครับ อาการก็ปกติดีนะครับ วิ่งได้คล่องแคล่วว่องไวเลยครับ อ้าว กินน้ำด้วย วิ่งไปด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้คราวหน้าจะถ่ายคลิปใหม่มาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ